ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
ที่ครองใจแฟนเพลงทั่วประเทศ สร้างสรรค์ผลงานเพลงโดยค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกกับบอสติ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
สวัสดีค่ะ น้องนี่เป็นสาวสะเรนเป็นคนสุรินทร์ถิ่นเมืองช้างใหญ่ ตกหลุมลงละฮักอาย ตกหลุมลงละฮักอายจนว่าเบิดใจละฮักอายคงโท เออ บอกมีแฟนหรือยังบอกมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเนียงสิเป็นให้สรันบ่จะเจอใจสรันบ่จะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแท้เด้ เอ เอามามามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบ้านน้องเฉลยไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองแสดงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองแสดงสุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาได้มาประสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสะเรนอยากเป็นลูกเขยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านที่นี่พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปบ่ไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไม่เนาะ รูปหล่อมาดแม่นแท้นอแบบน้องบ่สนใจบ่สาวสะเรนผู้เรียงละอออยากชวนคนหล่อมาเที่ยวเมืองสุรินทร์ น้องกล้วยเปรมกมลโตเกียวมิวสิกสวัสดีค่ะ บ้องมีแฟนหรือยังบ้องมีแฟนหรือยังถ้ายังบ่มีเนียงสิเป็นให้สรันบ่จะเจอใจสรันบ่จะเจอใจอยากเป็นสะใภ้ไม่เอาอายแท้เด้ เอ เอามามามาไอ้มาน้องจะพาไปเที่ยวสุรินทร์จะพาไอ้นั้นไปกินจะพาไอ้นั้นไปกินอันสองกระบอกบ้านน้องเฉลยไปขี่ช้างใหญ่เที่ยวเมืองแสดงไปขี่ช้างใหญ่เที่ยว เมืองสุรินทร์สุรินทร์นั้นถิ่นสุรามาได้มาสุราสุราสุรินทร์อยากมีแฟนสาวสุรินทร์อยากเป็นลูกเขยสุรินทร์จะพาไปขอพรท่านเทวีพญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จางวางเอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปบ่ไม่บ่เอาไปบ่เอาไปบ่เอาไปบ่ไปบ่ รูปหล่อมาดแมนให้น้องแบบน้องบ่สนใจบ่สาวสุรินทร์ผู้เลี้ยงละออยากชวนคนหล่อมาเที่ยวเมืองสุรินทร์อยากได้คนหล่อมาเป็นลูกเขยสุรินทร์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่คนสวยด้วยนะคะ ช่วงนี้ม่วนกับน้องกล้วยก่อนกันแล้วกันนะ เดี๋ยวอีกสักครู่มาเจอผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ